ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ
<laughs>
นี่แม่บอก
บอสมาถึงแล้ว
เร็วค่ะไม่ยุ้ยเร็ว
นี่แม่ยุ้ยระบายสีแล้วลูกมามามา
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะเรียกสวัสดีค่ะทุกคนก่อน
สวัสดีเอ้า
อายกมือไหว้ทุกคนก่อนสวัสดีค่ะ
อะไรอ่ะ
ค่ะเว้ย
มาเร็วๆ
เว้ ย
เหลืออันนึงให้หนูพอดีเลย
มามานั่งตรงนี้เร็ว
อะไรนี่ลูกอะไรเนี่ย
ลูกนางฟ้า
รูปนารีอู้
mermaid mermaid
แม่ระบายสวยไหม
โอ๊ยสิว่ารูปข่อยอีหยัง ป้าซอยข่อยหลายยาวเขาว่า mermaid นางเงือกรูปข่อยรูปข่อยว่าสั่นเพิ่นว่า
พี่แนวเรียนอยู่
นี่จ้ะ
สวยมากเลย
ระบายตรงนี้ตรงนี้สีแดง
เห็นบ่
ตรงนี้สีแดง
ท้องเรียนท้องยังไม่มีบ่ จะได้เด้ออาจารย์พ่อตอนพาไปป่าปงแล้วลูกเด้อจังหน่อยเด้อระบายสีแล้วเด้อ
อ๋อไม่ใช่เหรอคะ
วัวระบายนางเงือก
พี่มังไม่ใช่นางเงือกเหรอ จะมาว่าหล่ะเสียไปแล้วนี่
หลีเจิงเจิง
วิเหลี่ยม
นี่ไงนางเงือก
ก็เลยระบาย
น้องเพลงนี่ไงนางเงือก
โอ้ย mermaid บ่นี่
โอ
mermaid แล้วบ่นี่
้ นางเงือกเกีย
โอ้
นางเงือกก็จะ
สาวนางเงือกบ่นี่โอ้
นางเงือก นางเงือกก็จะหางสั่นเดียว
เธอก็มาใส่เสื้อลายมากครูส่งเดีย
บอมันจะมาไล่
ก็ได้เหมือน
โอ้ยไม่เป็นน้องนางเงือกขันใส่ไล่มากสิเป็นมาไล่เท่าแล้วบ่นี่
นางเงือกนางเงือกเขาก็เลยหางสั่นค่ะแล้วเงือกเขาหางยาว
เบ้ยเพื่อนอารมณ์ดีเว้ย
จะเป็นไล่สองไล่อีหยัง
อะไรนะ
ดีร้ายว่าแต่ระบายสี ไหนอะ
นี่แต่มี Care Bear ด้วยนะ
อะไรอยู่เสื้อหนูอ่ะรูปอะไรคะ อันนี้ก็ไม่ใช่แม่เหรอคะ
นางเงียกค่ะ
แค่แบะ เขาปลาอย่างนั้นปลานิโมบ่นั่น
นี่ไงนางเงือกอ่ะไม่ยิ้มเหมือนนางเงือกไหม เออเด้
เบอ
ลิตาก็เหมือนนางเงือกลิตามีผมสีแดงเหมือนนางเงือกเลย
โอ้ยฟ้าเหลี่ยม
นางเงือกทำหางยังไงลูก
ง่ายไหมเฮาบ่นี่
นางเงือกเก็บนางเงือกทำหาง
ไม่ยุ่ยใหญ่ใหญ่แค่ไหน
แม่เล่นจะไล่เดือนน้ำมาได้ตัวไงมันติดขาด
ไม่ยุ่ยใหญ่แค่ไหนนะ
โอ้ลิตา แม่
อย่างนี้ลูกต้องใช้สีองมือ
สวัสด อ่า
แม่ยุ้ยใหญ่แค่ไหน
ทุกคนนะคะ
ทำเหมือนแม่เร็วใหญ่มาก
หัว
พี่ลาล่ะ
หาหน่อยเอ้ย
เริ่มไม่ยากไหนแล้ว
โอ้ยญาติแล้วลืมแล้วไงแล้ว
ระบายสีเพื่อระบายสีด้วยพี่น้อง ระบายสี
ไหน
หางไส้หนีไส้หนี
ไหนหางนางเงือกทำยังไงทำให้พญาดูก่อนเร็วๆ
หน้าหน้าผู้สาวสีดำเด้แต่แม่ล้างให้
ไหนมา
เบ้เพื่อระบายสี
โอ้โอ้จะไปเห็นปากก็จูจูข้างนอก
<laughs> พุ่นน่ะพุ่นน่ะ
ว่าอยู่ว่าอยู่ที่เอาอีหนูมาน้ำมาน้องฉันมา
พุ่นน่ะพุ่นน่ะพุ่นน่ะ
พรุ่งนี้พี่กี้ก็ไปนะนี่ต่อไปไหมคะ พี่ตาไปไหมพรุ่งนี้พี่กี้ก็ไปนะ พรุ่งนี้พี่กี้ก็ไปนะ ไปไหมคะ
ไปไหม
ก็ไปงานกับแม่จ๋าไง
ไปไหม
ไปไหมคะ พี่กี้จะไปอยู่นะ
ไป นั่นน่ะ
งานหมอลำ งานป้าเปาไง งานป้าเปา
สวัสดีทุกคนนะคะฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ
เอาโตเกียวไปนั่งบ่
เร็วเร็วเร็วเก็บของ เอาโตเกียวไปต้องเอาไปแซวไปเด้ ที่บอกกันต้องเอายายแอลไปเด้
สวัสดีจ้านาริตาป้าขวัญสวัสดีจ้าเพิ่นมาโอ้โหโหโห
เอ้ยคนละผมเพิ่นอะนะ
เอาแล้ว
ทำไมผมหนูสวยจังเลยอ่ะโอ้ยเขาปาก
ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ เข้าปาก
เขาฝากก็ผมเจ้าเย้าครับ
พี่ตาไปทำมาจากที่ไหนคะ
โอ้
ไปทำมาจากที่ไหนผมอ่ะพาไปยาวไปหน่อยค่ะ
ป้าเหลี่ยมแล้วหนึ่ง
อุ้ยลิตา
มันจะโดนมันมันจะโดนมันจะโดนเดี๋ยวมัดขึ้นนิดนึงมันจะโดนสี
มันจะโดนสีลูกมันจะโดนสีมันจะไม่สวยนะคะ
เดี๋ยวแม่รวบให้นิดนึงมันจะโดนสี
นี่เลิศ
มือแม่เปื้อนหมดเลยอ่ะ ออกแล้ว อย่า
วันนี้น้องนาริตะก็มานะคะ
พี่หลานนะ
จะมาขึ้นหมอลำไหมคะวันนี้น่ะ
ลิตา
มาขึ้นหมอลำ
ล่าสุดท่าเมียแล้วมัน
แล้ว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  ตกไหมฝนตกไหมวันนี้
โอ้ยอ่ะ
ไม่นาริตาบอกว่าไม่
ไม่ตกในแต่ว่าไม่ตก
ไม่ตกค่ะมันจะลม
โอ้ย เจ้าแม่ไง
เจ้าแม่บอกแล้วว่าบ่ตกเจ้าแม่ว่ามันสิลมมันพัดหนีเอาอยู่เนาะ
เอาแม่กับแม่เอา
เอาแม่
ฮะ ผมหาย โอ้ยเฮียซ้ำ
อ่ะอันนี้อ่ะของแม่